สวัสดีครับชุดสุดท้าย
สวัสดีครับ
วันที่ สี่ ของการทำการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปนะครับวิเคราะห์วิจารณ์กันแล้วก็นำข้อมูลในเชิงลึกมาฝากกับทุกท่านนะครับ
อ่า อ่า
ก็วันนี้จะเหลืออีกสองคู่ใครจะเข้ารอบต่อไป
ครับ อืมอันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าสายล่างทั้งสองคู่เลย
โอเคสายล่างนี่ไม่ค่อยเคี่ยวนะครับเพราะดูจากชื่อวันนี้แล้วเนี่ยหลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยนอนได้ไหมอย่านอนครับ
อ่า อืม
ดูคู่ห้าทุ่มก่อนแล้วค่อยนอนทีหลัง
แต่แต่คิดว่าสองคู่นี้น่าจะเล่นบอลกันค่อนสนุกนะเออไม่
สนุก เอ อนี่มันแน่ครับ
อ่า อ่าคู่แรกห้าทุ่มโรมาเนียเจอกับเนเธอร์แลนด์ฮะ
ครับ โรมาเนียเจอกับเนเธอร์แลนด์ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าจริงๆแล้วโรมาเนียเนี่ย เป็นทีมที่ออกสตาร์ทดี
อืม
โดยใช้จังหวะฉกฉวยโอกาส
อ่า
และทำให้อังเดลูนินเนี่ยเสียคนเลยนะครับแล้วก็เสียตำแหน่งไปให้กับตรูบินไปเลย
เออ ชนะยูเครนสามศูนย์
ใช่แต่หลังจากนั้นมาก็เฉยๆ คือข้อหนึ่งก็คือโรมาเนียเนี่ยเป็นทีมโอเคแหละบอลจากโรมาเนียมันตึกตึกตึกเหมือนเหมือนเหมือนไม่มีอะไรอะนะครับเล่นไปเรื่อยๆตามจังหวะตามจังหวะฟุตบอลแต่มาจากอ่าเขาเรียกกลุ่มงูกินหาง
อ่า อืม
มันมีอยู่ หนึ่งช่วงครับก็คือตั้งแต่นาทีที่ยี่สิบสี่ถึงสามสิบหก ของรอบแรกนัดสุดท้ายที่โรมาเนียตกรอบนะครับ เออเพราะตอนนั้นเนี่ยโรมาเนียเป็นจ่าฝูงก่อนเข้าใช่ไหมมีโรมาเนียก่อนเล่นนัดสุดท้ายโรมาเนียเบลเยียมนะ
<laughs> เออ อ่า
สโลวาเกีย
ครับ
แล้วก็ยูเครนแต่พอเตะแล้ว
อ่า
โดนนำ
อืม
โดนสโลวาเกียนำโรมาเนียจากหัวบนน่ะตกเลยนะครับ
อืมลงบ๊วยเลย
ลงบ๊วยเลยนะครับในตอนนั้น <laughs> ปรากฏว่าสุดท้ายแล้วกลับมาได้คือตกรอบไป อยู่ในสถานการณ์ตกรอบไปที่ ประมาณสิบสองนาที
อ่า
แล้วกลับมา
ครับ
อ่านะลูกชายฮาจี้เนี่ย ไม่ได้เป็นตัวหลักนะครับ
โอ้แต่เกมนั้นสตาร์ทนะเออ
<laughs>
สตาร์ทตัวจริงด้วย
คือตอนแรกที่เล่นวันแรกอ่ะยังไม่ได้แบบไอ้นี่ลงไปเท่าไหร่คาดว่าอาจจะค่อยๆทะยานขึ้น
อ่า
คือเล่นแล้วอย่าไปเทียบกับพ่อนะ
โอ้ยใหญ่
สงสารเด็กมากเลยนะครับ
ใช่ใช่ใช่
โอ้โหคือมันคนละเรื่องเลย
อืม
เรานึกถึงตอนนั้นอะตอนที่คนเอายอร์ดี้ครอยอะยอร์ดี้ครัฟเนี่ยไปเทียบกับโยฮันอะโอ้โหมันคนละเรื่องไม่ได้เลยนะห้ามเลยในทุกเรื่องนะครับก็คือให้รู้ว่าเป็นพ่อลูกก็พอ
ครับ อืม อ่า
เออชอบตัวไหนบ้างโรมาเนีย
โอโรมาเนียนี่ก็ คือเล่นบอลได้ ค่อนข้างสนุกเลยนะ
อือฮึ
คือแบ็คเนี่ยขึ้น โดยเฉพาะทางขวาไอไอหัวฟ้านะ
อืมอืมอืมอ่า <laughs> ไอหัวฟ้าไอหัวฟ้าโรมาเนียเนี่ยก็มีปัญหาเรื่องกระบาลของเขาทุกทุกปีนะฮะทุกยุคทุกสมัยอืม
<laughs> เติมมันเติมมัน เออ เออ แล้วก็ทางขวาก็ขึ้นดีไงเดนิสมานเงี้ย
อืม
อ่าก็ค่อนข้างพลิ้ว
ครับ
แล้วกองหน้าก็ไอไอดากูดเนี่ยมันก็เคลื่อนตัวแบบไม่ให้เป็นเป้าอ่ะ
อืมอืม
อ่าเล่นเล่นกับเพื่อนค่อนข้างดีคือริมเส้นสองฝั่งเนี่ยจะมีความเร็ว
ครับ
อ่าแล้วก็เจอกับเนเธอร์แลนด์เนี่ยเนเธอร์แลนด์ก็ มีจุดอ่อนเหมือนกันนะดูไปดูมาเนี่ย
คือเนเธอร์แลนด์เนี่ยมันไม่มีความสมดุลในแผงมิดฟิลด์
เออกลางมันอ่อนจริงนะ
กลางอ่อนเพราะว่าเราพูดไปตั้งแต่ต้นแล้วนะครับแล้วก็หลังจบรอบแรกนัดสุดท้ายเราก็มาพูดกัน เรามาประเมินกันแล้วว่า มิดฟิลด์ของเนเธอร์แลนด์เนี่ย ส่วนหนึ่งก็คือมันเป็นชุด C นะ
อืม
มัน มันไม่ใช่ชุด A อยู่แล้ว
อืม
นะครับเพราะว่าชุด A เจ็บหมด
อ่า
แล้ว ไรเดอร์เองเนี่ยชื่อแกเท่มากเหมือนคาเมนไรเดอร์เลยนะ
อืม
คาเมนไรเดอร์เนี่ย แล้วก็ชาวเทนโอ้โห มันมันเปล่าเปลือยมากอ่ะคือมีหน้าที่แค่
อืม
กวักบอลออกมาจากจากพื้นที่เกิดเหตุ
อืม
แล้วก็ฝากฝากฝาก ขณะเดียวกันเมมฟิสเดปายเนี่ย ช่วยเอาที่คาดหัวออกมาได้ไหมฮะ มันไม่ได้หล่อเลยนะครับมันน่ารำคาญมาก
อืม
คือวิธีการของของแกแบบโอ้โหนี่เขาบอกว่าเป็นลูกลูกชายของโรนัลด์คูมันนะ
โอ้โหไม่โดน drop เลย
ไม่มีโถ่เอ้ยลูกพ่อ
เออ อืมตัวหลักตัวหลัก
นะฮะ ตัวหลักคู่กับคูดิกัปโป
อ่า
ซึ่งกัปโปก็เล่นเล่นได้เด่น
ครับวันนั้น
คือวิธีการมันทำให้เด่นนั่นแหละ
ใช่คือวันนั้นน่ะคือเอา drop ซาฟี่ซิมอนใช่ไหม
อืม
อ่าวันที่เจอออสเตรียที่แพ้
อ่า
อ่าแล้วก็เอาโจวี่แฟร์มันลงไปแทน
อ่าโอ้โห
แต่ก็อยู่ได้แป๊บเดียว
โอ้โห
<laughs> ครึ่งชั่วโมงเปลี่ยน
อ่าแล้วก็ดอนเยลมาเล่นนะฮะเขาให้ไปยิงฝั่งนู้นมันเล่นฝั่งตัวเองฮะ
อืม โอ้อู้ปีนี้มันยิงเข้าโกลตัวเองเยอะนะ
ลูกนั้น
ยูโรเนี่ย
เออใช่ คือเนเธอร์แลนด์เองเอ่อกลางยวบนะครับกลางยวบแล้วก็ภาระมันก็คือไปทั้งข้างหน้าข้างหลังมันเป็นเรื่องปกติ
อ่า ครับ
หลายทีมที่ที่เล่นแล้วดีอย่างออสเตรียอย่างพวกหลายๆทีมเนี่ยที่เล่นน่ะกลางดี
อืม อืม
ยังไงกลางก็ค้ำได้นะครับประเด็นก็คือเนี่ยแหละกลางเนเธอร์แลนด์ยวบแล้วเกมนี้เนี่ย เจอโรมาเนียแต่ข้อหนึ่งก็คือชื่อชั้นเนี่ยมันยังขี่กันอยู่
ใช่
อ่า
คือถ้าถ้าวัดกันที่ความมั่นใจแล้วฟอร์มปัจจุบันผมว่าโรมาเนียดีกว่านะ
มีความมั่นใจ
อ่ามีความดูมีความมั่นใจแล้วก็กลางเนี่ยถือว่า ชื่อชั้นน่ะอาจจะเป็นรองแต่ว่าถ้าเทียบกับเนเธอร์แลนด์เนี่ย มันก็สูสีนะพวกรัสวานมารินอะไรพวกเนี้ย
สูสีพอ ถูกมันไม่ได้แย่กว่านะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราจะเห็นนะครับว่าตรงเนี้ยคือข้อสำคัญเพราะเนเธอร์แลนด์เนี่ยกลางไม่ได้มาตั้งสี่ห้าคนอ่ะ
เออ อ่า ใช่
แล้วสุดท้ายก็ต้องเลือกชุดนี้เล่น
อ่า
อืม
อะไรไอ้ไรเดอร์ก็พยายามที่จะแบบปั้นเกมเต็มที่แล้วล่ะ
คือเขาได้เท่านั้นน่ะ
เออ
อ่านะครับคู่นี้แต่ยังไงก็ตามครับคู่นี้เนี่ยผมเชื่อว่า สุดท้ายเนเธอร์แลนด์จะเข้า
เออ
อ่าจะเอาเอาเนเธอร์แลนด์เข้า
อืม
เพราะว่ายังมีความเด็ดขาดในเกมรุกที่มากกว่า
อืม
เกมรับก็แน่นอนครับนัดที่แล้วเฟอร์จิลฟันไดลืมเช็ค นะก็เลยเข้าทาง
อืม
นะฮะเอ่อก็เรียกว่าสายออนไลน์นะครับคือเข้าตีนน่ะพูดอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นพลาดไม่ได้นะครับ
ครับ อ่า
เพราะว่าผมว่าถ้าอยู่ใกล้ๆฟันไดคงเตะบอลยัดปากอ่ะ <laughs> พวกนี้นะประมาณนี้ก็คิดว่าเนเธอร์แลนด์ชนะแต่อาจจะไม่ในเก้าสิบ
เออ อืม เออมีโอกาสต่อเวลานะผมก็มองงั้น
คู่นี้ก็มีโอกาสต่อเวลา
เพราะว่ามันมันค่อนข้างสูสีอะพี่
อย่าลืมนะเฮียผ้าคู่ไหนมันชอบต่อเวลา
เออเอาอีกแล้วเกมนี้เล่นเล่นที่มิวนิกด้วยนะเนเธอร์แลนด์เคยเคยมาได้แชมป์รายการนี้ที่มิวนิกไง
โอเค
ปีแปดแปดนะ
อืม
เออ
อืม โอเค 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 นะ
อ่ะ
มองเนเธอร์แลนด์เหมือนกันไหม หรือมองโรมาเนีย
โอ้ถ้าคือมองรูปเกมอะสูสีแต่ถ้า
อืม
ถ้าจะให้อยากให้ทีมไหนเข้าอะผมชอบเนเธอร์แลนด์นะอยากอยากให้เข้าไปหน่อย
อ่าโอเค ได้ครับ โอเค คู่สุดท้ายประจำรอบนี้นะครับ ก็แน่นอนครับ เป็นคู่ที่หลายคนเห็นชื่อแล้วแบบอาจจะแบบ โอ้โห นอนดีไหม
อืม
นะฮะ ก็ตามใจแต่เดี๋ยวเราจะวิเคราะห์ให้ฟังก่อน
อ่า อ่าออสเตรียเจอกับตุรกี
ครับ ครับ พอเราเห็นชื่อออสเตรียทุกคนแอบตกใจ แอบตกใจตั้งแต่โค้ชแล้วก็คือราฟรังนิก
อืม
นะฮะ แล้วก็วิธีการ ถ้าเกิดใครที่ได้ดูทุกนัดจะเห็นว่าวิธีการของออสเตรียไม่เหมือนใครนะครับ
อืม อ่า
ก็คือ press ยกชุด
ครับ
เล่น press ทั้งชุด สี่ห้าหนึ่ง นะครับ ไม่ต้องดัดเลย
อืม
เพราะว่ามิดฟิลด์ออสเตรียที่เราคุยกันน่ะ มันเป็นตัวบู๊ทั้งนั้นเลยนะ
คือ ถ้าจัดลงมาพร้อมกันเนี่ยผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าตัวไหนยืนบนยืนล่างยืนซ้ายยืนขวา
ใครจะเล่นอะไร อืมอืมอืม
อ่ะเพราะมันเล่นได้หมดเลย
ตัวจั่วไลเมอร์แน่นอน
อืม
คือแอบเสียดายนะ แอบเสียดายเทิร์นคุปไมเนอร์นะ ถ้าเขาไม่เจ็บเนี่ย เนเธอร์แลนด์จะมีตัวจั่วบนให้ก่อน
เออ
เพราะกลางจะเล่นง่ายกว่านี้
อืม
ตอนนี้มันยืนคู่กันอะแล้วยืนคู่กันแล้วแบบถอยนะครับ แต่ในขณะเดียวกันออสเตรียตอนนี้ อย่างที่เนตบอกก็คือห้าคนเนี่ย ทุกคนเนี่ยนอกจากคุมพื้นที่ได้ดีนะ ยังไปพร้อมกันได้ดีด้วย ทั้งห้าตัว
ใช่
แต่ข้อหนึ่งก็คือว่าถ้าออสเตรียเนี่ยก็คือบอร์ดที่หน้าเป้า
อืม
ข้อนี้ถ้าถ้าจะมองตรงจุดหนึ่งนะครับ แต่ที่เหลือเนี่ย โอ้โห มันพอดีเลยนะ
หน้าเป้าก็มีสองตัวเลือกเนาะอาร์นาโตวิชกับอ่ามิเชลเกเกริต
อืมฮึ อืม อืม คือ อาร์นาโตวิชเองเนี่ย ก็ตามใจตัวเองไปหน่อย
อืม
แล้วภาษากายเยอะไป
<laughs>
เออ คือถ้าภาษากายน้อยกว่านี้เขาจะดีมาก
กัปตันทีมอะพี่
อ่า ก็นั่นแหละ เขาต้องภาษากายน้อย การเป็นกัปตันทีมเนี่ย ภาษากายของคุณจะต้อง จะต้องมีความละเอียดอ่อนกว่านี้
อืม
ไม่ใช่ภาษากายแล้วทำแบบหงุดหงิด แบบนี้ไม่โอเค
อืม
เออ นะฮะ สลาตันสนเจิ้นนะฮะ
<laughs> แต่คนหนึ่งที่ที่ที่เล่นได้ดีมากเนี่ย
ครับ
ก็คงหนีใครไม่พ้นอ่ะเอ่อซาบิเซอร์
อืมอืม โอ้ อันนี้ดี
นี่เด่นยิงนะ
เด่นนะครับ
เออ
คิดดูอะ ซาบิเซอร์ บอมการ์ดเนอร์
อืมบอมกันเนอร์ยังสำรองอ่ะ
เออ คิดดูอะ
อืม
ไลเมอร์ เงี้ย
อืม
นี่คือตัวที่พวกพวกบุนเดสลีกาเลยครับ
ใช่
อืม
คุ้นเคยดี
อืม อืม
อืมเจอกับเจอตุรกีเนี่ยตุรกีก็อยู่ในเยอรมันเยอะนะเหมือนเล่นในบ้านทั้งคู่อ่ะ
แล้ว ใช่ ใช่ ตุรกีเนี่ยยิ่งได้ส่งพลังด้วย
คู่เนี้ย
คือคือต้องบอกว่าก็คือยุคหนึ่ง
ครับ
ตุรกีต้องเข้ามาในเรื่องของแรงงาน
อ่าใช่
จนมาถึงยุคนี้ก็บอกว่าโหผสมกันเยอะเหลือเกิน
อืม
จนทำให้แบบว่า เอ๊ะยังไงวะนู่นนั่นนี่
อาริยันอาริยันแท้ไม่ไม่เหลือ
อ่าเห็นไหม
อืม
ทีเนี้ยออสเตรียก็คือพื้นที่ต่อเนื่องกับเยอรมัน
ครับ
โอ้โหคู่นี้เนี่ยมันเหมือนกับลูกผสมอยู่ในในดินแดนนี้เลยนะ คือหากินอยู่ในดินแดนนี้ทั้งสองชาติ
อืม อ่า
แต่ตุรกีเนี่ยไอ้หนูกือแล
อืม
ก็ถูกจับตามองไปเรื่อยๆ
ครับ
นะครับ ก็ยังถือว่ายังมีเวลาเล่นอีกเยอะ
อืมเมื่อวานก็บ้าจี้มีข่าว liverpool อีก
มันมีทุกทีมันจะมีได้ยังไงมาดริดคงปล่อยอ่ะ
เออ
<laughs> แล้วดิวนิวเดลเป็นไงบ้างนิวเดล
เดี๋ยวก็เล่นเล่นโอเคนะแต่ว่าเกมนั้นน่ะเกือบโดนแดงเหมือนกัน
อืม
เจอกับอ่าเช็คนะฮะ
อืม
โอ้
เจอเช็คเนี่ยสนุกมากนะครับ ใบแดงเกือบร้อยใบครับเล่นกัน
เออหลังเกมหลังเกม
<laughs> โคตรวุ่นวายเลย บอลเลอะเทอะจริงๆนะครับ ก็ถ้าเรามองแบบนี้ตุรกีเนี่ย ไม่ไม่แข็งอ่ะ อ่า
อ่ามันดูมันยวบยวบนะ
อ่า
มันเหมือนจะดี
อืม
ในข้างบนอ่ะ
อืม
ข้างบนก็ก็ถือว่าเล่นกันได้โอเคอ่ะแต่พอเกมรับมันยังยังสั่นคลอนอยู่
อืม ถูกต้อง เพราะนั้นแล้วเกมนี้เนี่ย ถ้าออสเตรียเล่นตามเดิมเลยนะครับ
อืม
ไม่ยากเลย
อืม
เพราะการเข้าพื้นที่ของออสเตรียในการแย่งบอลกลับมาเร็ว
อืม
แล้วผู้เล่นอยู่ในหมุดที่โอ้โหต้องบอกว่า press เป็นชุดเนี่ยเป็นยังไงเนี่ยให้ดูออสเตรียนะครับเข้าชุดเข้าชุดเข้าชุด
อืม
ถึงเวลาปุ้ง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 ได้
ครับ
เพราะนั้นคู่นี้เนี่ยในเวลาครับตีสี่พอนะเว้ยอย่าไปตีห้าไม่ไหว
ชอบออสเตรียเหรอ
ชอบออสเตรียเข้า
อืม
แม้ว่าตัวทีเด็ดของตุรกีจะมี
อ่า
ก็ตาม
อืม
อ่า
ผมว่าสูสีอ่ะ
อืม
ผมว่าน่าจะสูน่าจะคือตุรกีก็ต้องก็ต้องหาวิธีในการรับมือออสเตรียให้ได้
อืมอืม
แต่ถ้าพูดถึงระบบเนี่ยยังไงออสเตรียก็ดูดูดีกว่านะ
สู้กันไม่ได้
ของของของรับรังนิกอ่า
สู้ยากอืมอืม
ประสบการณ์ด้วย เพราะมอนเตล่าเนี่ยคือ บางทีแกก็เล่น safe เกินไปไงสไตล์อิตาลีอ่ะพี่
อืมซึ่งตุรกีเนี่ย
อ่า
แต่จริงๆนะ ตุรกีเนี่ยคือทีมที่จะต้องเล่น safe ตัวเองก่อนแล้วค่อยบุก
อืม
นี่คือวิธี
อ่า
แต่จะทำได้สำเร็จหรือเปล่า ก็น่าสนใจ
คือคู่เนี้ยใครจะลุกก่อนใครจะเดินก่อน
ใช่ เพราะว่าออสเตรียเองอ่ะถ้าเรามองนะครับ เวลาที่เขาเจอที่ผ่านมาจะเจอทีมที่บุกใส่
ครับ
ฝรั่งเศสก็รุกใส่
อ่า
เนเธอร์แลนด์ก็รุกใส่ พวกนี้มันทีมที่ถอยหลังไม่เป็น
อ่า อ่า
เขาก็เล่นได้
เออ
นะ
นะ
ก็ก็ก็เช่นเดียวกันอีกทีมเนี่ยโปแลนด์เงี้ยโปแลนด์ก็บุก
อ่า อ่าแรกเลยอ่ะ
ใช่ แต่ลักษณะเดียวกันก็คือโปแลนด์กับตุรกีไม่ได้ต่างกัน
อืม
จริงๆโปแลนด์อ่ะแข็งกับตุรกี เพียงว่ารอบนี้เป็นรอบน็อกเอาท์แล้ว
อ่า
อ่า โอเค
อืม
เอาใครฮะ
โอ้โห ก็ยังชอบออสเตรียมากกว่านะถึงใจเนี่ยจะแบบอยากให้ตุรกีอยู่ลึกๆอะไรเงี้ยแต่ว่าพอมันเจอกับออสเตรียเนี่ยคุณภาพทีมมันก็
อืม อืม
คือห่างกันพอสมควรนะ
ห่างกัน ทีนี้มันแต่มันน็อกเอาท์มันอยู่ที่จังหวะ
นิดนิดนึง ใช่ใช่ใช่
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นนี่คือทั้งหมดนะฮะของการวิเคราะห์วิจารณ์ในคืนนี้นะครับ แล้วก็หมดซีรีส์นี้ก่อน ซีรีส์วายของเรานะครับ <laughs> เรื่องของฟุตบอล เพราะฉะนั้นแล้วอย่าลืมนะครับ ไปเยาวราชกันด้วย
อ่า
ตามรอยลิซ่า
เอาเอาอีกแล้ว
<laughs> ลุงลังแล้วกันอ่ะวันนี้ไปก่อนนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกท่านดูกันอย่างมีความสุขนะครับ เชียร์ยูโรและอย่าลืมดูโคปาด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตะลุยแดนอังกฤษ เขียนบันทึกเจาะลึกเอกลักษณ์และอัตลักษณ์จากยอดปัจเจกบุคคลแห่งแอนฟิลด์ บีแหลมสิงห์กันใจเสนอ หนังสือบอลฉบับสตอรี่สีแดงเล่มสาม From Kop End to Kop End อัจฉริยะต้องบันทึก สั่งจองวันนี้ที่ ไลน์ Official at B E E L A M S I N G Inbox Facebook บีแหลมสิงห์แฟนเพจ หรือโทร ศูนย์ เก้า ห้า เก้า แปด เจ็ด สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง จองได้เลยนะจ๊ะ อ่านวันนี้พรุ่งนี้ <laughs> อ่านอีกนะพิทิศเอ้ย บีแหลมสิงห์ทีวีนำเสนอโดย ขนมปังฟาร์มเฮาส์ ฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น ดับเบิลยู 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 ดอท บีแหลมสิงห์ทีวี ดอท คอม ดูวันนี้ พรุ่งนี้ <laughs> ดูอีก ไอ้ทิศ